เอกชัย จี้ กกตำบลเร่งรับรอง สสหยุดทวงสอบปมพิธาถือหุ้นสื่อ ชี้เป็นอำนาจกกตำบล เทียบเคียงคดี ชาญชัย ยังปัดตกได้เลย เตือนระวังด้อมส้ม สิบสี่ ล้านเสียงลงถนน เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกตำบล นายเอกชัย หงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ยื่นหนังสือขอให้ กกตำบลเร่งพิจารณา และประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสโดยเร็ว เนื่องจากผ่านการเลือกตั้งมาเกือบหนึ่งเดือน แต่ยังไม่มีการรับรอง สสหากเทียบกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดให้ กกตำบลรับผลภายใน สามสิบ วัน มีการแจกใบเหลือง ใบแดง สั่งเลือกตั้งใหม่ แต่ กกตำบลอ้างว่าเวลา สามสิบ วันไม่สามารถพิจารณาเรื่องร้องเรียน และรับรองผลการเลือกตั้งได้ทัน จึงแก้เป็นภายใน หกสิบ วันเมื่อเป็นรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ยังไม่มีการแจกใบเหลืองใบแดงเลย นับตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยรอให้เกือบครบ หกสิบ วันแล้วประกาศรับรอง แจกใบแดงแค่ใบเดียวกรณีเลือกตั้งเชียงใหม่ และเลือกตั้งครั้งนี้มีแค่เรื่องร้องเรียนที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ออกมาร้อง เมื่อกกตำบลเห็นว่าไม่ปัญหาก็ควรเร่งรับรองโดยเร็วเพื่อให้มีรัฐบาลชุดใหม่มาแทนที่รัฐบาลรักษาการพลอำเภอประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งตนเห็นว่าไม่สมควรจะอยู่ทำหน้าที่ต่อแล้ว ควรรับผิดชอบด้วยการลาออก กรณี พระราชกำหนด พรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบป้องกัน และปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตก ทั้งนี้ หากเขตไหนไม่มีปัญหา ก็ควรรับรองไปก่อน เชื่อว่ามากกว่าครึ่งไม่มีปัญหาเรื่องร้องเรียน เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าใครจะได้เป็น สส และทำให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้เร็วขึ้น ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ หกสิบ วันหากไม่มีกรณีต้องแจกใบเหลืองใบแดง เมื่อถามว่ากรณีนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ถูกร้องเรียนเรื่องการถือหุ้นสื่อนั้น กกตำบลควรจะเร่งตรวจสอบเพื่อให้นายพิธาได้เคลียร์ตัวเองด้วยหรือไม่ นายเอกชัย กล่าวว่ากรณีของนายพิธาก็เคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งที่พิพากษากรณีนายชาญชัย อิศรเสนารักษ์ที่ถือหุ้นบริษัท เว วาย เวส สองร้อย กว่าหุ้นไม่เป็นลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้ง จึงมองว่ากรณีนายพิธาถือหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้น จากหุ้นไอทีวีมีมากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านหุ้น ตนเห็นว่าน้อยมาก ถือหุ้นแค่นี้ แม้แต่ไอในห้องประชุมยังทำไม่ได้ กกตำบลสามารถหยิบยกคำพิพากษาศาลฎีกา กรณีนายชาญชัย มาพิจารณา และตีตกคำร้องการถือหุ้นของนายพิธาได้เลย ไม่จำเป็นต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งงดฐานะของนายพิธา ก็ไม่แตกต่างกับสถานะของนายชาญชัย ที่เป็นเพียงผู้สมัคร ยังไม่ได้เป็น สส ดังนั้น กกตำบลจึงพิจารณาได้เลยโดยไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อถามว่าหากผลของคดีนี้เป็นไปในทางลบ จะส่งผลให้คนสนับสนุนออกมาเคลื่อนไหวลงถนน หรือไม่ นายเอกชัย กล่าวว่า มีความเป็นไปได้ สมมุติหากกตำบลรับรอง สส และส่งเรื่องนายพิธาไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ หากก่อนการโหวตนายก แล้วศาลยังไม่ได้พิจารณา นายพิธาก็มีสิทธิได้รับการโหวต แต่จะได้เป็น หรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่หากนายพิธาโดนศาลรัฐธรรมนูญแขวน ก่อนการโหวตนายก เช่นเดียวกับกรณีพลอำเภอประยุทธ์ ที่สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ กรณีดำรงตำแหน่ง แปด ปี จึงเป็นไปได้ว่าอาจทำให้นายพิธาเสียสิทธิแคนดิเดตนายก และต้องไปโหวตคนอื่น ซึ่งตนมองว่าไม่เป็นผลดี หากศาลวินิจฉัยว่าไม่ผิด แล้วไปแขวนเขาทำให้ไม่มีสิทธิได้โหวตเป็นนายก ตนจึงมองว่ากตำบลควรเร่งวินิจฉัยตีตกเลย เมื่อถามว่านายชินวัตร จันกระจ่าง หรือไบรท์ นนทบุรี อดีตนักเคลื่อนไหว ระบุให้ทุกฝ่ายยอมรับผลการตัดสินกรณีการถือหุ้นของนายพิธา โดยไม่ลงถนน เพราะที่ผ่านมาประเทศเสียหายเยอะแล้ว นายเอกชัยกล่าวว่า ใครจะลง หรือไม่ลงถนน ตามรัฐธรรมนูญกำหนดแล้วว่าเป็นสิทธิของประชาชนที่จะแสดงความคิดเห็น การที่ประชาชนจะลงถนนก็มีเหตุผลอยู่แล้ว และการจะลง หรือไม่ลง ขึ้นอยู่กับหกตำบลว่าทำงานสุจริตเที่ยงธรรม หรือไม่ ทางการรับรอง สส ล่าช้า การวินิจฉัยการถือหุ้นสื่อของนายพิธา หากวินิจฉัยได้ดีและถูกต้องก็คงจะไม่มีใครลงถนนแต่หากกกตำบลพิจารณาล่าช้าหรือกรณีนายพิธาที่ดูแล้วไม่ค่อยเป็นธรรมก็จะทำให้ประชาชนที่เลือกนายพิธามา สิบสี่ ล้านเสียงอาจจะไม่พอใจได้ก็เป็นสิทธิที่เขาจะเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อถามย้ำว่ากรณีนี้ไม่ถือว่าใช้ สิบสี่ ล้านเสียงมากดดันให้กกตำบลต้องพิจารณาให้ถูกใจมวลชนหรือไม่นายเอกชัยกล่าวว่าต้องพิจารณาตามกฎหมายขณะนี้ยังไม่มีการรับรองสสดังนั้นนายพิธาจึงยังมีสถานะเป็นผู้สมัครซึ่งกกตำบลพิจารณาได้เลยไม่จำเป็นต้องทำให้ยืดเยื้อขอฝากกกตำบลชุดนี้ถูกครหาว่ามีที่มาจากคสช.เลยทำให้หลายคนเกิดความระแวงตั้งแต่การเลือกตั้งก็เหมือนเอื้อหรือเข้าข้างไปทางฝ่ายที่ตั้งเขามาดังนั้นกกตำบลอย่าทำตัวไปตามที่คนเขาสงสัยอย่างกรณีนี้คะแนนเสียงออกมาก็โอเคเท่าที่ดูกองเชียร์ก็พอใจแต่ที่จับตาคือกรณีนายพิธาจะถูกสอยเรื่องหุ้นแล้วอย่างที่นายวิษณุเครืองามบอกว่าการโดนสอยเรื่องหุ้นอาจทำให้สสอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนกระเด็นไปด้วยอันนี้คนกำลังจับตาอยู่ว่ากกตำบลจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรอย่าไปฟังคนที่กำลังจะไปแล้วแต่ให้พิจารณาตามสิ่งที่ควรทำตามหน้าที่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว